อะไรแล้วรอกันเองครับ
รอกันเองก่อน
เตะกันเองครับวันนี้ โอ้แบบ
เวลาต่อจากนี้น่าลุ้นเลย สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่กับผมปื๊ดบัสเจอร์นี่ EP 2 นะครับผมหลังจาก EP แรกก็เพิ่งปล่อยไปนะครับผม EP 2 ก็มาเลยนะครับวันนี้เราจะเป็นผู้ชมที่ดีนะครับผมไปรับชมฟุตบอล BGC เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเป็นคู่ระหว่างธนบุรียูไนเต็ดกับนนทบุรีนะครับผมก็ เป็นแมตช์ที่ 2 เหมือนกัน แล้วก็เป็นเกมที่ผมว่าน่าจะสนุกด้วยนะครับผมมาเยือนบ้านของธนบุรีที่บอกเลยว่าสนามเนี่ยสวยแล้วก็เป็นสนามที่ไม่มีลู่วิ่งก็ถือว่า พัฒนา มาได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับไทยลีก 3สำหรับโซนนี้แล้วก็ทีมธนบุรีด้วย ตอนนี้เป็นจ่าฝูงด้วยนะครับผมก็น่าจะเป็นเกมที่น่าดูเกมหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับว่าภายในสนามหรือว่า เกมเนี่ยจะสนุกขนาดไหน ตอนนี้ก็บ่าย 2:10ละเดี๋ยว3:30เขาจะคิกออฟเรารีบไปกันดีกว่าครับผมไปหาของกินด้วยไปนะ let's go สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่สนามธนบุรียูไนเต็ดเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในสนามดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวเราไป ดูเกมวันนี้กันครับผมไป let's go นี่ครับบอลก็กำลังจะแข่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้น อัฒจันทร์กันดีกว่าว่า เราไปดูบอลกันดีกว่าวันนี้ไป นี่3 โมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ภายในสนามดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับกองเชียร์คนอาจจะไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เกมลีกที่แบบ ในลีกด้วย แต่ว่ามันเป็นบอลถ้วย BGC ครับนะครับผมคนใกล้เลยอาจจะแบบว่า ไล่หล่อหน่อย แต่ก็ยังพอมีให้ดูครับผมยังสนุกเหมือนเดิม ก็นี่นะครับผมนักบอลกำลังจะลงสนามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของฝั่งธนบุรียูไนเต็ดแล้วก็ฝั่งนนทบุรียูไนเต็ดนะครับผม ก็เดี๋ยวเข้าสู่พิธีการของการแข่งขันนะครับผมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่สนามธนบุรีสเตเดียมกับการแข่งขันฟุตบอลในรายการ BGC เมืองไทยประกันภัยครับ ซึ่งวันนี้ทางสโมสรธนบุรียูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของสโมสรนนทบุรียูไนเต็ด วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 ครับ
สกอร์ตอนนี้ก็2-0แล้วนะครับผมนี่เพิ่งเป็นสกอร์ล่าสุดเลยทนยิงรวดเดียวเลย2-0ครึ่งแรกมันจบด้วย0-0มั้งผมจะไม่ผิดผมลงไปเข้าห้องน้ำพอดีนะครับผมแล้วก็ครึ่งหลัง เริ่มเกมมาประมาณตอนนี้ก็จะใกล้จบละ30กว่านาทีแล้วครับผมก็2-0ธนบุรียูไนเต็ดนำครับผมนี่เดี๋ยว ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับผมแลกกันไปแลกกันมานะครับผม ก็ ใกล้ละอีกประมาณ15 นาทีก็จะหมดเวลาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมเกมกันต่อดีกว่าครับไป เอาจริงทนนี่ถือว่าเป็นบอลระบบที่เล่นดีมากเลยนะผมนั่งดูมาสักพักแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโต้กลับหรืออะไรพวกนี้เขาแม่นมากเลยนะ
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
ตอนนี้ก็
4 นาที
ทดเวลาแล้วนะครับผม4 นาทีสุดท้ายเดี๋ยวเราจบแล้วเราไปสัมภาษณ์นักบอลกัน เรางั้นกล้องไปที่ดีกว่าไปดูลูกฟรีคิกนะลูกนี้ได้ลุ้นได้ลุ้น ถ้านนท์ม่วงยิงเข้าเนี่ย เวลาต่อจากนี้น่าลุ้นเลย เอ้ย เห็นไหมลูกนี้ บอกเลยครับผมยิงดีมีลุ้นเนี่ยฮะไล่มาเป็น2-1นะครับผมนนทบุรียูไนเต็ด แล้วเวลายังเหลือด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับผมประมาณ2 นาทีสุดท้ายเนี่ย จะ มีโอกาสไหมนี่2 นาทีสุดท้ายเราไปดูกัน ก็เรียบร้อยครับไล่ไม่ทันนะครับผมชลบุรีนะครับผมก็เปิดบ้านชนะนนทบุรียูไนเต็ด 2-1 นะครับผมก็เป็นเกม
กับหมดเวลาการแข่งขันนะครับทำให้ ทีม
สุดมันกันเลยทีเดียวนะครับกับวันนี้
เจ้าบ้านธนบุรียูไนเต็ดชนะทีมเยือน
นะฮะ
นนทบุรี ยูไนเต็ดด้วยสกอร์2-1นะครับ
ก็เดี๋ยวรอให้กองเชียร์เขาลงไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป
ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับขอบคุณ
สัมภาษณ์นักบอลกันนะครับผมวันนี้
มหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับขอบคุณวิทยาลัยเทคโนโลยีพระครูขอบคุณท่านคาแฟหรือเข้าไปดูในที่
จริงวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมคุณภาพเกมหนึ่งเลยนะครับผมที่ผมมานั่งดูก็
www.carfairthailand.com นะครับ
มามี
ขอบคุณภัตตาคารเลข 6ครับขอบคุณบริษัทรีซันวันดอเทอร์จำกัด
ลูก ยิงนะครับผมก็ประมาณมายิงประตูดีกว่าประมาณ 20 นาทีสุดท้ายประมาณ3 ลูกเลยก็ถือว่า
บริหารงานโดยคุณโสพลหัตถกิจจำเริญครับขอบคุณ
บอลไม่เงียบครับวันนี้มีสกอร์วันนี้มีสกอร์เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักบอลกันครับผมไป
โตเกียวแอนแฮร์นะครับขอบคุณเอสซีนากาแลนด์
ว่าเราอยู่กับ2นักเตะนี่
นี่มาเลยยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์แล้วเปลี่ยนอาชีพแล้วอยู่กับ2นักเตะครับผมนี่กัปตัน นนทบุรีกับ <laughs> เจ้าเบอร์7
โคตร รอ
อะไรแล้วต้องไง
รอเองไอ้เหี้ย
รอกันเองก่อนเลยอ่ะความรู้สึก
ชอบเตะเตะเองกับมัน
เตะกันเองมันด้วย
แล้วบอกพวกกันใช่ปะ
ใช่แล้วผมเล่นตัวบนด้วยเล่นเกมรับ
ไปไหนไปด้วยอ่ะไปไหนไป
โดนตลอด
มาเราสัมภาษณ์นี้ก่อนเลยของฝั่งนนทบุรีวันนี้เป็นไงครับ
ด้วย ก็ตามเกมครับก็ ขาดแค่จังหวะสุดท้ายครับแต่ว่าต้องยอมรับว่ามอทนเขาคลาสสูงกว่าครับ
เย้ไอ้นี่
อย่ายิ้มยิ้มยิ้ม
เขินด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่เล่าไปในบ้านเลยไอ้สัส
อ่ะเราคิดว่าแบบหน้าจะกลับมาเก็บ3 แต้มได้ไหมครับ
ไหนน่าเจอใคร
เจออะไร
แมตช์หน้าอ๋อเจอสาครครับ
โอ้ครับสวัสดี
กำลังมั่นใจเหมือนนนท์เลยครับตอนนี้ช่วงนี้ ฟอร์มกำลังมั่นใจเหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ยเก่งกับสาครซะด้วยทีมคุยอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ
ครับผม
เบอร์ 4
ครับผม
กัปตันของนนทบุรีเรามาสัมภาษณ์
ประมาณนี้ครับฝากช่อง YouTube ของ น้าปื๊ดด้วยครับ
เออรับปื๊ดอ่ะ
เรามาสัมภาษณ์ที่ต่อครับ กองกลางครับผมตัวเกร่งตัวเก่งตัวกลั่นของธนบุรีซิตี้ครับผมเอ้ยธนบุรียูไนเต็ด
ครับ วันนี้
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เซ็งมากครับโดนเตะกันเองครับวันนี้
อ๋อ
โหแบบ
โอ้
เขินมากเลยลูกนั้น <laughs> เตะเสร็จวิ่งหนีเลย
ไม่เอ้ยเบอร์7นี่หว่าอย่าวิ่งก่อนดีกว่าเฮียพวก
เอ้ยหันมาอีกทีเอ้าเหี้ยเพื่อนร่วมทีมดีกว่า
กัน
สนุกดีครับสนุกดีวันนี้โอ้โหเป็นเกมที่ดีชอบมากเวลาเจอเกมนี้สนุกดี
เกมคุณภาพครับผมวันนี้
มันสู้ด้วยแบบด้วยเกมนะพี่สนุก
ใช่ครับ
สู้ด้วยเกมแม่งสนุกดีไม่มีใครเล่นแรงเลยถึงแม้ว่าผมจะโดนล้อข้อเท้าแล้วก็วิ่งหนีอะไรเงี้ย
ไหนขอดูแผลหนะครับขอดูแผลหน่อยครับ
โอ้ดูดิโอ้ตาย
โอ้
ตายโอ
จานโอ้
ห
้
ลักฐานมีนะผมจับ
ตายโหเกินไปแล้วไม่ใช่
นี่เตะกันเองซะแล้วนะครับเดี๋ยว ขอฝากนะครับผมพี่จ๊อบนะครับดูแลสองคนนี้ด้วยครับ
ครับผม
สัมภาษณ์โค้ชตังหน่อย
ก็เดี๋ยวเราสัมภาษณ์แค่นี้เดี๋ยวให้นักกีฬาเขาไปแต่งตัวอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาสวัสดีครับผมเราอยู่กับ ผู้ช่วยโค้ช assist โค้ช assist goalkeeper ทำกี่ตำแหน่งครับ
โอ้โหตำแหน่งเยอะเกินไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นนันเดียวโค้ช goalkeeper
นี่ครับอยู่กับโค้ช goalkeeper ครับเจ้าตัง
ครับสวัสดีครับผมตังครับ
ผมเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ก็เกมวันนี้ก็สนุกดีครับ เพราะว่าเล่นกันสองจอย
เฮ้ย ผมเสียบจอได้ไหมเป็นสองคน
ก็อึดอัดครับอึดอัดช่วงแรกก็ฝั่งนู้นเขาก็วางเทคนิคมาดีครับ
ใช่ผมเห็นครึ่งแรกก็ถือว่าเล่นกันสูสีนะ
สูสีสูสีสูสีสนุกเลยสนุกเลยพอดีแต่ว่าประตูผมมันเป็นประตูเบอร์10ก็คือเบอร์10เล่นประตูได้นิดหน่อย
ลุกรับสูสีเลยนะครับผม เป็น โอ้โหคือประตูนี่คือถ้าเอาไปเล่นกองหน้าเล่นได้ด้วยใช่ไหม
โอ้สบาย
สบายและไอ้เหี้ยมีประตูอย่างนี้
สบาย ก็คือโค้ชประตูไม่ต้องทำอะไรเลยครับเด็กเด็กเล่นกันเอง
อันนี้คือผมมานี่โค้ชประตูก็ไม่ได้วอร์มนะครับผมเด็กวอร์มกันเองด้วย
ใช่ครับมิติใหม่วงการฟุตบอลไทยนะผมกำลังจะ
และเป็นโค้ชประตูจริงไหม
จริงผมเป็นโค้ชประตู แต่ผมก็จะทำมิติใหม่ให้กับฟุตบอลไทยครับเป็นโค้ชประตูไม่จำเป็นต้องวอร์มเองครับ
ฝ่ายอิชิดูแลด้วยนะครับผม
ก็ผมไปอบรม FC มาเขาบอกให้ฝึก organize
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณอบรมมาเนี่ย
ผมก็ต้อง organize ให้ได้ครับ
โอ้โหจบ B license จริงไหมเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ
โอเคครับผม
FA ขออนุญาตนะครับพูดเล่นนะครับ
อ่ะความรู้สึกวันนี้สำหรับเก็บ3แต้มก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่2เก็บได้6แต้มเต็มนะครับผมก็
ครับผม
อีกแค่แมตช์เดียวน่าจะเข้ารอบด้วยนะครับผมมองเกมต่อไปเป็นยังไงครับ
ใช่ใช่ ก็แมตช์ต่อไปนะครับ ตอนนี้ทีมมองไปถึงปีหน้าแล้ว
ก็
ปีหน้าครับแมตช์หน้า ก็คือกลัวครับกลัวไม่ได้กลัวทีมนะครับกลัวเดินทาง
อ๋อ <laughs> อันนี้คือแบบว่าที่จริงกะจะแบบตกรอบอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าไง
แล้วก็คือ
ไม่อยากเดินทาง
ก็เล่นเพื่อสุขภาพครับเล่นเพื่อสุขภาพ
โอ้แต่สุขภาพคุณดีเหลือเกินนะครับ2 นัดเก็บ6 แต้มเต็มแล้วแมตช์ต่อไปเจออะไรครับ
ครับ อ่าเอ้ยเจอใครวะ
แมตช์ต่อไปเจออะไรอะ
เอ้ยเจอใครวะพี่
เจมส์แมตช์ต่อไปเจออะไร
เจมส์เจอใครวะ อ๋อ
อ๋อ
เยือนสมุทรสงครามครับสมุทรสงครามเป็นโค้ชยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอาอย่าบ้าแต่คุณเลยผมก็ไม่รู้ว่าเตะอาทิตย์ไหนผมอะ <laughs> ก็ อาทิตย์หน้าไปเยือนสมุทรสงครามที่นู่นเลยเนาะอบจ โอ้
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็
สนุกแน่ครับเพราะว่า แมตช์ล่าสุดที่เจอกันก็กองเชียร์ก็มีปัญหากันนิดหน่อย
จบเท่าไหร่ จบเท่าไหร่
จบที่ผมชนะครับ ผมชนะครับ
ชนะเนี่ยแหละคือประเด็น
ใช่ผมชนะครับ
<laughs> ไอ้ผมไม่ได้ แชร์เขาชอบถามสงครามเดี๋ยวผมโดนบล็อก
อ๋อโอเคโอเค
ก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับโค้ชนะครับผมเป็น
ได้ครับ
ของฝั่งธนบุรีเดี๋ยวเราอีกสักพักหนึ่งเราจะไปคุยฝั่งนนทบุรีบ้างนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยวเรามาคุยกับอีกหนึ่งนะครับผมฝั่งนนทบุรีวันนี้เราอยู่กับเจ้าเบนซ์นะครับผม goalkeeper and assistant coach แล้วก็
เยอะ
ประธานด้วย
เยอะจังอะ
<laughs> อันนี้เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับผมนะเดี๋ยวเรามา ถามความรู้สึกวันนี้ดีกว่าว่าที่เก็บ
เก็บบ้าอะไรล่ะแพ้
<laughs> ที่แพ้2-1เป็นยังไงบ้างครับลูกเกมแล้วก็ผลการแข่งขันชอบใจหรือว่ายังไงมาเดี๋ยวเรามาฟังบทสัมภาษณ์นี้กันครับ
ก็สิ่งที่ชอบใจก็ความใจสู้ ทุกคนใจสู้ แล้วก็รายละเอียดเกม ค่อนข้างดี แต่สิ่งที่ไม่โอเคคือความผิดพลาดส่วนบุคคลครับ พอมันเกิดความผิดพลาดส่วนบุคคล
อืม
โดยเฉพาะน้องที่ลงไปใหม่ มันทำให้ระบบ shape ทีมมันเสีย แล้วพอเสียประตูเร็ว เราก็โดนลูกสองซ้ำอีก
ใช่เพราะว่าเหมือนว่า
เลย
มัน
เราต้องไปเอาคืนเขา
วนใช่ว่ามันวนเร็วด้วยใช่ไหมแล้วเราโดนเร็วด้วย2 ลูกก็ทำให้เชฟทีมมันอาจจะ พลาดกันหน่อยนะฮะ
ก็เสียดายครับ แต่ว่าก็ต้องโฟกัสในลีกต่อครับ ตอนนี้อาจจะเป็นเวทีให้น้องๆแหละเหลืออีก2เกม เพราะว่าโอกาสเข้ารอบค่อนข้างน้อยครับ ก็เราก็ต้องมาดูในลีกว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนครับ
ก็เราฝากติดตามนะครับผมทีมนนทบุรียูไนเต็ดนะครับผมนนม่วงนั่นเองอยู่ในโซนเดียวกับผมเหมือนกันนะครับผมก็ได้เจอกันอยู่แล้วแมตช์สุดท้ายใช่ไหมเราได้เจอกันแมตช์สุดท้าย
ใช่ครับ เจอจนเบื่อ
นี่ <laughs> ได้เจอกันแมตช์สุดท้ายครับผมก็ อยากให้ประธานนะครับผมฝากกองเชียร์นนทบุรีอะไรฝากนนทบุรีดีกว่าชาวนนทบุรีให้มาเชียร์
ก็ปีนี้เป็นปีที่2ที่ทางผมได้เข้ามาบริหารนะครับ ก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ ตอนนี้เราก็เห็นข้อบกพร่องและเราก็ได้เติมตัวผู้เล่นเพื่ออัพทีมขึ้นมา เพียงแต่แมตช์นี้มันยังเล่นไม่ได้ครับ ก็ฝากติดตามกันเลข2น่าจะสนุกกว่านี้ครับทุกคนครับผม
ก็ประธานบอกแล้วนะครับผมว่าเลข2สนุกแน่นอนแต่ว่าจะสนุกแบบไหนอันนี้ไม่รู้นะครับผม
ครับ
<laughs> ก็ไม่ได้แจ้งนี่ผมก็เหนื่อยเหมือนกันยังตามคุณอยู่เลย
แช่งมะเนี่ย
ก็โอเคครับผมฝากทีมนนทบุรีนะครับผมนนม่วงถือว่าเป็นเพื่อนร่วมโซนของผมด้วยนะครับผมต้องมีดาร์บี้แมตช์อยู่แล้วเนาะ
ครับ ใช่
แมตช์สุดท้ายอย่าลืมลงนะผมพร้อมอยากเจอคุณอยู่
ลงปะล่ะลงก็ลงด้วยอ่ะ
<laughs> ไม่รู้นะครับผมฝากโค้ชพิจารณานะครับ <laughs> โอเคก็ขอบคุณประธานนะครับผมเจ้าเบนซ์นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับผมครับครับ ครับครับขอบคุณครับ
ก็เกมวันนี้นะครับผมก็จบไปด้วยสกอร์2-1นะครับผมเป็นธนบุรีนะครับผมเปิดบ้านชนะนนทบุรี2-1ก็บอกเลยว่า สนุกครับผมแต่ว่าอากาศออกจะอบไปหน่อยนะครับผมไม่มีลมเลยนะฮะผมเกิดเป็นลมวันนี้ก็เป็นเกมคุณภาพครับผมที่บอกเลยว่า เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับผมจบในเกมแล้วก็ไม่มีการเล่นนอกเกมอะไรด้วยก็ถือว่าเป็น แมตช์ที่ผมชอบนะผมมาดูที่นี่หลายครั้งแล้วผมชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ของฝั่งธนบุรีหรือฝั่งนนทบุรีก็ถือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงกันด้วยนะครับผมเดินทางไม่ไกลหรือเปล่าวะ ก็แมตช์หน้านะครับผมธนบุรีจะไปเจอกับ สมุทรสงครามนะครับผมแล้วก็ฝั่งนนทบุรีก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของพญาสาครนะครับผมสาครซิตี้นั่นเองที่ VIN เพิ่ง ตบคาลังไปไงขิงด้วยเดี๋ยวจะโดนเขาเล่นอีกรอบหนึ่ง <laughs> ก็ประมาณนี้ ฮะกองเชียร์สาครรออีกแล้วโอ้พอเถอะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรากลับเข้าไปคุยในรถดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวตรงนี้เขาจะปิดไฟแล้วนะครับผมไปเราย้ายไปคุยกันในรถดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆที่เราได้เดินทางไปรับชมฟุตบอลคู่ระหว่างธนบุรียูไนเต็ดกับนนทบุรียูไนเต็ดนะครับผมก็เป็นไทยลีก3เหมือนกันนะครับผมเป็น BGC ครับ ถ้ามองจริงๆก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ง่ายนะครับผมว่าผมมีรถส่วนตัวด้วยแต่ว่าสนามอาจจะอยู่ลึกหน่อยแต่ว่าผมบอกเลยว่าสนามเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพมากเพราะว่าผมชอบนะครับที่ได้ดูบอลแล้วแบบว่าไม่มีลู่วิ่งนะฮะแล้วก็แบบแต่เสียดายสนามเขามีอัฒจันทร์แค่ด้านเดียวนะครับผมข้างๆเขาก็เหมือนเป็นที่ให้คนวิ่งนะครับผมแต่ว่าเป็นพื้นปูนนะก็ถือว่าสวยงามในอีกแบบนึงนะครับผมกับสนามธนบุรียูไนเต็ดนะครับผมก็ EP นี้นะครับผมก็ขอจบการเดินทางเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาไปไหนก็ รอติดตามนะครับผมแล้วก็กด follow นะครับผม subscribe ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมชอบกดไลค์ไม่ชอบก็ต้องกดแชร์นะครับผม ไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ